รู้ไหมคะว่าการล้างจมูกช่วยขจัดสิ่งสกปรกลดน้ำมูกและสารก่อภูมิแพ้ แล้วก็ฝุ่น PM ต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จากการล้างจมูกที่ถูกต้องกันค่ะ อุปกรณ์การล้างจมูกมีดังนี้นะคะ 1. น้ำเกลือ 0.9% normal saline 2. ภาชนะเอาไว้รองน้ำเกลือขณะที่เราใช้ล้างจมูกนะคะ 3. สลิงขนาดตั้งแต่ 10 ml ถึง 50 ml ได้นะคะ จุกล้างจมูกค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ผ้าเอาไว้ซับเวลาหลังล้างจมูกเสร็จนะคะ หรือจะเป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้ แล้วก็ชามหรือภาชนะเอาไว้รองขณะที่เราล้างจมูกนะคะ เรามาเริ่มวิธีการล้างจมูกนะคะ เริ่มต้นด้วยการล้างมือให้สะอาดเพื่อลดการติดเชื้อนะคะ เติมน้ำเกลือลงบนอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้รองน้ำเกลือนะคะ อย่าลืมตรวจสอบวันหมดอายุที่ใช้ก่อนนะคะ ต่อสลิงแล้วก็จุกล้างจมูกเข้าด้วยกันค่ะ ใส่หัวอุปกรณ์ที่รูจมูกด้านบน ก้มศีรษะลงเล็กน้อย เอียงไปด้านข้าง ค่อยๆบีบน้ำเกลือ ให้น้ำเกลือไหลออกจากรูจมูกอีกด้าน
เวลาดันน้ำเกลือเข้าในโพรงจมูก ต้องกลั้นหายใจไว้ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นจะสำลักได้นะคะ
ทำซ้ำกันทั้งสองข้างนะคะ
กลั้นหายใจ อ้าปาก ฉีด
หลังล้างจมูกเสร็จ เช็ดจมูกให้แห้ง และล้างอุปกรณ์ด้วยน้ำอุ่นสะอาดทุกครั้งนะคะ การล้างจมูกมีข้อดีหลายอย่าง เช่น ช่วยลดน้ำมูก และสารก่อภูมิแพ้ในโพรงจมูก ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อในโพรงจมูก ช่วยให้หายใจโล่งขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่เป็นภูมิแพ้และไซนัสอักเสบ บรรเทาอาการระคายเคืองจากอากาศแห้ง หรือมลพิษค่ะ เพียงเท่านี้โพรงจมูกเราก็สะอาด ช่วงนี้ฝุ่น PM เยอะ ลองทำดูกันนะคะ